วันนี้จะเฉลยการบ้านนะฮะ การบ้านครั้งที่ 3 ข้อ 1 วันนี้ข้อนี้ให้หาความเครียดใน เส้นลวดอัดแรงนะก่อนเสียรูปเนี่ยก็คือ 400นะคือ L 400 มิล แล้วก็หลังเสียรูป 410 มิล เพราะฉะนั้นความเครียดในเส้นลวดอัดแรงเส้นลวดก็คือ ความยาวที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ใช้ความยาวใหม่ลบความยาวเก่าก็ได้ความยาวที่เปลี่ยนแปลงไป หารด้วยความยาวเดิม นะครับ หรือก็คือ 10 หารด้วย 400 นะครับ นี่ข้อ 1นะง่ายๆนะแบบนี้ นะครับ นี่คือความเครียดที่ ข้อ 2 ข้อ 2ข้อ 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 2ความยาวเดิมนะครับความยาวเดิม 700ความยาวใหม่ 697เพราะฉะนั้นเราหาความเครียดได้จาก ความยาวใหม่นะครับ ลบด้วยความยาวเดิม หารด้วยความยาวเดิม ลบ3หาร700ครับ ได้ลบ 0.0043 ก็ตอบนะฮะ แต่ข้อนี้ผมลืมใส่ เครื่องหมายลบลงในคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครตอบ บวกเนี่ยผมก็จะให้ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น ข้อสอบผม มีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ อีกข้อหนึ่งข้อ3ความยาวเดิม ความยาวใหม่ อันนี้มันเราวัดจุด2จุดไงเราต้องหาจุดอ้างอิงบนชิ้นงานเรานะครับ มันก็เป็นจุด2จุด มีการทดสอบวัสดุนะฮะ575ลบ500หารด้วย500ตอบนะครับ ฮะข้อที่4นะฮะข้อที่4ข้อที่4นี่ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็คือ ก่อนการเสียรูปใช่ไหมมุม B เนี่ยมีค่าเท่ากับ พายส่วน2นะฮะ นี่คือมุมก่อนการเสียรูปพายส่วน2ต่อมามุม B เนี่ย หลังการเสียรูปเนี่ยเราต้องหามุม B ที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ เราก็ต้องหา เขียนเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมเขียนด้าน B กับ A dash ก่อนนะครับ ด้านนี้นี่มุม B นี่ A dash นี่3 มิล นะครับ แสดงว่าด้าน BC นะครับ BC นะครับแล้วก็ด้าน A dash C นะฮะ ตรงนี้ ด้านนี้5มิล นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมถ้านี้3นี้5อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ เป็น4ใช่ไหม3กับ4เนี่ยเป็นมุมฉากกันนะวันนี้เป็นกฎพีทาโกรัส สามเหลี่ยม3 4 5แล้วก็หามุมนี้ออกมา เนี่ยมุมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมุมเซตา นะ แล้วก็หามุมเซตาได้จาก ครับ หามุม ใช่ไหมหามุมเซตาได้ จาก arctan 4/3นะครับเขียนผิด ด้าน4หาร3 arctan ออกมา เพราะฉะนั้น แรงเฉือนมันก็คือตรงนี้นะครับแรงเฉือนความเค้นเฉือนนะครับก็คือ ตัวแกมมาคือมุมที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ นี้เราจะหาแกมมา ของมุม B แกมมา B นะครับเมื่อเทียบแกน xy เนี่ย มีค่าเท่ากับมุมเดิม พายส่วน2ลบด้วยมุมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ เซตานั่นเอง เท่ากับ พายส่วน2ลบ arctan 4ส่วน3นะครับ เราก็จะได้ พายส่วน2ลบ arctan มันมีค่าเท่ากับ 0.0 0.927 เราก็จะได้ ความเครียดเฉือนออกมา 0.6435 นี่ตอบตรงนี้นะ ตอบ แต่นะฮะแต่ ถ้าดูในข้อสอบ 0.6435 เนี่ยมันไม่มีใช่ไหม มันไม่มี แล้วข้อนี้ผมเฉลยผิดไปเฉลยเป็น 0.9273 นะครับคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดคือคำตอบนี้ 0.6273 นะใกล้เคียงที่สุดแต่ส่วนใหญ่เราจะตอบคำตอบนี้มานะฮะซึ่งผมเฉลยผิดนะเฉลยผิด ก็ถือว่ายกประโยชน์ให้ทุกคนแล้วกันนะ สำหรับข้อนี้ เดี๋ยวผมไปแก้ ต่อมาข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้าย เนี่ยเราหาความเครียดเฉือนที่จุด A เมื่อเทียบแกน x y นะครับ อันนี้มุม A เดิมเนี่ย ก่อนเสียรูปมันมีค่านะครับ พายส่วน2นะครับคือมุมเนี้ย นี่ก่อนเสียรูป หลังเสียรูปไปก็คือมุมนี้ เซตาเนี่ยต้องหามุมเซตาตรงนี้ออกมานะ นี่มุมเซตาเนี่ยมันก็ ผมให้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบสามเหลี่ยม3 4 5ใช่ไหมอ่ะมาดู ด้าน AB ก่อนนะครับด้าน AB ด้าน AB นี่คือ AB เดิมนี่ A B เดิมนะ ยาว300มิล มุม AB ใหม่400ใช่ไหม4 400แล้วด้านนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ นี่400แล้วนั่นต้องเป็น500นะครับตั้งจาก เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เขียนผิด ก็หามุมเซตามุมนี้นะฮะ นี้เราก็มาเขียนด้าน AB เดิมก่อน AB เดิม A B เดิมนะครับ นี่ AB ใหม่เนี่ย AB แดดเนี่ยมัน400นะครับมัน400แต่ในรูปผมเขียนเอียงใช่ไหมแต่จริงๆมันจะเป็นมุมฉากกัน คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจ ให้มันเป็นอย่างนี้นะอันเนี้ย มุมนี้คือ90องศานะ90องศาด้านนี้ มาด้านนี้ อันนี้300อันนี้400ด้านนี้ต้องเป็น500ใช่ไหมฮะมันเป็นสามเหลี่ยม 300 400 500อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้มันก็เลยแบบ กลายเป็นมุม90ใช่ไหมก็เป็นพายส่วน2นั่นเอง นะ มุมเนี้ย เนี่ยเซตา1นะ อันนี้เซตา2งั้นมุมเซตาเนี่ย ก็ได้จากเซตา1บวกเซตา2บวกมุมเดิมพายส่วน2ดูรูปร่าง รูปมุม A C dash ใช่ไหมฮะ นี่ A C dash ของเดิมนี่มันยาว400นะครับ นี่500อันนี้ง่ายนี่ก็คือ300ใช่ไหมฮะ แล้วก็หามุมนี้ หามุมนี้ มุมนี้ก็ได้จาก arc tan นะครับ3ส่วน4นะ จะได้มุมเซตา2ออกมา ครับ เซตา1เนี่ยคือ พายส่วน2เซตา2เนี่ยคือ tan arc tan 3ส่วน4แล้วก็มุมตรงนี้ก็คือ พายส่วน2เพราะฉะนั้น เซตาเนี่ย เขียนตรงนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นมุมเซตาเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็เท่ากับ พายส่วน2บวกพายส่วน2บวกกับ arc tan 3ส่วน4อันนี้คือมุมที่เปลี่ยนแปลงไปนะ แล้วเข้าสู่ความเครียดเฉือนที่จุด A เมื่อเทียบกับแกน x y ก็ได้เท่ากับ มุมเดิมนะครับ มุมเดิม พายส่วน2ลบมุมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือชุดเซตานี้เองนะ เซตาเนี่ยเอาแทนค่า ก็จะได้ พายส่วน2ลบด้วย พายส่วน2บวก พายส่วน2บวก แทนลบ arc tan 3ส่วน4ครับ เท่ากับ พายหาร2ลบกับ พาย หาร2 ก็จะได้ลบ 2.2143 มีไหม ลบ ก็ไม่มีนะ ผมน่าจะเป็นที่ผมเฉลย คือมันต้องตอบลบ 2.2143 ซึ่งลบ 2.2 เนี่ย มันไม่มีแสดงว่าผมน่าจะเฉลยผิด นะ ก็ยกประโยชน์ให้นะ2ข้อ ก็คือได้คะแนนทุกคนไปที่ทำส่งนะ